ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ วันนี้จะมาทำเมนูแกงเทโพ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมพร้อมวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วันนี้จะใช้เป็นหมู3ชั้นค่ะ ล้างทำความสะอาด พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาหั่นประมาณ1นิ้วค่ะ แกงเทโพนะคะ ดั้งเดิมนั้นจะใส่แต่ปลาเทโพเท่านั้น แต่ปัจจุบันเราจะนิยมใช้เป็นหมู3ชั้นกัน ส่วนผักบุ้งนะคะ เราจะใช้เป็นผักบุ้งไทย หั่นประมาณ1นิ้วนะคะ วัตถุดิบเราจะใช้ในพื้นที่ที่เรามีนะคะ สรรพคุณของเขาก็บำรุงสายตานะคะ ผักบุ้งสามารถปลูกเองได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องแกงกันค่ะ อันแรกนะคะ จะเป็นพริกชี้ฟ้าแช่น้ำก่อนค่ะ เราจะได้ตำง่ายนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ รากผักชีหั่นค่ะ ข่าแก่ซอยค่ะ ผิวมะกรูดซอยค่ะ กระเทียมหัวเล็กนะคะ กลีบเล็ก วันนี้ใช้เป็นกระเทียมของศรีสะเกษเราจะขึ้นชื่อในเรื่องของหอมกระเทียม แล้วก็จะปลอดสารพิษค่ะ หอมซอย กะปิค่ะ เครื่องแกงคั่วเราก็ โขลกละเอียดแล้วนะคะเราจะตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ เราจะมาผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะใส่หัวกะทิลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ เคี่ยวให้เขาพอแตกมันค่ะ เมื่อตัวกะทิของเราเริ่มแตกมันนะคะเราจะใส่ น้ำพริกแกงคั่วลงไปผัดค่ะ น้ำกะทิเราก็เริ่มงวดนะคะเราจะใส่กะทิตัวที่เหลือลงไปค่ะ ผัดจนกว่าเขาจะงวดดีค่ะ เครื่องแกงนะคะเมื่อเรานำมาผัดมันจะมีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ผัดให้เขาสุกหอมเลยนะคะ งวดดีแล้วนะคะเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ พักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาทำแกงเทโพกันเลยค่ะ เราจะใส่ตัวน้ำซุปกระดูกหมูลงไปค่ะพร้อมกับหางกะทิ จากนั้นเราจะรอให้เขาเดือดก่อนค่ะ เมื่อตัวกะทิของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะเราจะใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ ตามด้วยปลาอินทรีเค็มค่ะ วันนี้จะใช้เป็นปลาอินทรีเค็ม เนื่องจากว่าปลาริวกิวเค็มไม่มีให้เราใช้เป็นปลาอินทรีแทนได้ค่ะ เราจะต้มเข้าไปประมาณ 15-20 นาทีนะคะ รอจนกว่าหมูจะสุกค่ะ คนสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อตัว หมูของเราเริ่มจะสุกนะคะ เราจะใส่ตัวเครื่องแกงที่เราผัดลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่ผักบุ้งไทยลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ใส่ปลาอินทรีเค็มลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียก ใบมะกรูด เราจะเพิ่มรสชาติด้วยน้ำมะกรูดนะคะ แล้วก็ตัวมะกรูดผ่าครึ่งค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูแกงเทโพ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ แกงเทโพรสชาติเข้มข้นจะออกเปรี้ยวเค็มนำและหวานตามน้อยๆนะคะ มีกลิ่นหอมเฉพาะจากใบมะกรูด และมีรสเปรี้ยวจากมะขามเปียกตัดความมันของกะทิด้วยค่ะ ค่ะ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ในครั้งหน้าเราจะทำเมนูอะไรนั้นโปรดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ